ทีนี้พอรู้สูตรทั้งหกแล้วนะครับ ก็ลองดูการคำนวณนะครับ การคำนวณตรงนี้ลองดูในตัวอย่าง สามสิบสอง นะครับ ตัวอย่างที่ สามสิบสอง อ่า เป็นตัวอย่างที่ผมลอกมาจากในหนังสือนั่นแหละนะครับ ตัวอย่างที่ สามสิบสอง นี้ ถ้าในหนังสือเรียนของนักศึกษาก็คือในหน้า หกสิบสาม นะครับ ตัวอย่างนี้นะครับบอกว่าจงหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันต่อไปนี้มีอยู่ สี่ ฟังก์ชัน แต่ละฟังก์ชันก็จะมี ฟังก์ชันในพวก arc sin arc cos ต่างๆอยู่เห็นไหมข้อกอไก่ก็จะมี arc sin x ขอไข่ก็เป็น arc tan ขอควายก็เป็น arc cos แล้วก็ข้ององูก็เป็น arc sin นะครับ อ่าลองมาดูข้อกอไก่ก่อนนะครับ ข้อกอไก่เนี่ย y เท่ากับ x กำลังสอง arc sin x นะครับ ตัวนี้เป็นฟังก์ชันผลคูณ คูณกันอยู่ระหว่าง x กำลังสองกับ arc sin x ดังนั้น y prime นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ diff หน้านะคูณตัวหลังนะครับ ตัวหลังคือ arc sin x นะครับ บวกด้วยตัวหน้า แล้วก็คูณด้วยอนุพันธ์ของตัวหลังก็คืออนุพันธ์ของ arc sin x นะครับอ่า diff x กำลังสองได้ สอง x นะครับ แล้วก็คูณด้วย arc sin x อ่าแล้วก็ x กำลังสองคูณด้วยอนุพันธ์ของ arc sin x นะครับ arc sin x diff ออกมาแล้วได้เศษหนึ่งส่วน root หนึ่งลบ x กำลังสองนะครับอ่าตามสูตรด้านบนเห็นไหม นี่สูตรนี้นะครับ diff arc sin x ได้เศษหนึ่งส่วน root อ่าเศษหนึ่งส่วน root หนึ่งลบ x กำลังสองนะครับ หยิบสูตรตรงนี้มานะอ่าอันนี้ก็คือข้อกอไก่นะครับ เสร็จเรียบร้อย ต่อไปข้อขอไข่นะครับ ข้อขอไข่ ข้อขอไข่ y เท่ากับสอง arc tan เศษหนึ่งส่วน x นะครับอ่าสังเกตว่า arc tan ไม่ใช่ arc tan x ธรรมดา แต่เป็น arc tan เศษหนึ่งส่วน x นะดังนั้นต้องมองอันนี้เป็นตัวไส้ด้วยใช้กฎลูกโซ่นะครับอ่าดังนั้น diff ตัวนี้เลขสองอยู่ที่เดิม diff arc tan เศษหนึ่งส่วน x ก็จะได้เศษหนึ่งส่วนหนึ่งบวกเศษหนึ่งส่วน x กำลังสองแล้วก็ diff ไส้ด้วยนะครับ ตัวไส้ก็คือเศษหนึ่งส่วน x นั่นเอง ตัวนี้อยากให้เปรียบเทียบกับสูตรหลักของมันนิดนึงนะครับไอตัว arc tan x นะครับ arc tan x ถ้า diff ออกมาละอ่าถ้า diff เทียบกับตัวแปร x ค่าที่ได้จะมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนหนึ่งบวก x กำลังสองอ่าเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมพอ diff ออกมาก็จะได้เป็นเศษหนึ่งส่วนหนึ่งบวกไอตัวหลัง arctan แล้วก็มากำลังสอง เห็นไหมแต่ตัวนี้ไม่ใช่ x ธรรมดาดังนั้นเราก็ต้อง diff ไส้ด้วยนะครับ diff ไอตัวนี้แล้วก็มาคูณนะครับแต่สูตรหลักของมันคือตัวนี้นะ อ่าทีนี้ก็ทำให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ผมเขียนให้ง่ายเขียนให้ง่ายตัวข้างหน้าคงเดิมก็คือสองส่วนหนึ่งบวกส่วนหนึ่งส่วน x กำลังสองนะครับตัวนี้ผมเขียนให้ง่ายเป็น diff x ยกกำลังลบหนึ่งนะครับ เขียนให้เป็นยกกำลังแบบนี้จะได้ diff ง่ายนะครับ อ่าดังนั้นตรงนี้ก็จะได้สองส่วนหนึ่งบวกเศษหนึ่งส่วน x กำลังสองซึ่งเศษหนึ่งส่วน x กำลังสองก็คือ หนึ่งส่วน x กำลังสองนั่นเองเห็นไหมทั้งหมดกำลังสองเนี่ย มีค่าเท่ากับตัวนี้นะครับ diff ตัวนี้ได้ลบหนึ่งคูณด้วย x ยกกำลังลบสองนะครับ อ่า สูตร diff พหุนามแบบนี้ต้องคล่องแล้วนะครับต้องคล่องแล้วเพราะสูตรใหม่ๆมันมาเยอะแยะละนะครับ ดังนั้นถ้าใครเห็นตรงนี้แล้วงงต้องรีบไปทบทวนเลยนะครับ อ่าอันตรายนะของเก่าเนี่ยต้องจำให้ได้นะครับต้องคล่องแล้ว อ่าต้องไปทบทวนมาให้ดีแล้วนะครับไม่งั้นของใหม่จะเบลอนะจะเบลอไปหมด นะไม่รู้อะไรเป็นอะไรนะครับนั้นของเก่าต้องให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ค่อยๆศึกษาของใหม่ไปนะ ทยอยศึกษานะครับอย่าไปศึกษาเอาสามวันก่อนสอบอย่างนี้ไม่ทันแน่ๆนะครับ นะ อ่าแต่บางคนเก่งๆอัจฉริยะหน่อยสามวันแล้วอ่านหนังสือสอบได้คะแนนเยอะมันก็มีนะครับเราก็ต้องประมาณตัวเองนะดูว่าเรา เรามีความสามารถแค่ไหนนะครับ มีความสามารถน้อยไม่เป็นไรแต่ขอให้จัดการชีวิตตัวเองให้ให้ได้โอเคนะครับแบบนี้ก็จะได้เกรดที่ดีได้นะครับก็จะผ่านได้นะ อ่าตรงนี้ทำให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่าตรงนี้ อันนี้ติดลบใช่ไหมติดลบดังนั้นผมเอาไปรวมกับเลขสองเลยนะครับก็จะได้ลบสอง ไอตัวนี้ไอตัวนี้มันคือ x ยกกำลังสองนะกลับเศษเป็นส่วนลงมาข้างล่างก็กลายเป็น x กำลังสองนะครับ ตัวนี้คงเดิมก็คือหนึ่งบวกเศษหนึ่งส่วน x กำลังสอง เสร็จแล้ว x กำลังสองคูณเข้าไปในสองเทอมนี้นะครับก็จะได้ลบสองส่วนด้วย x กำลังสองบวกหนึ่งนั่นเองนะครับเสร็จเรียบร้อยอันนี้คือ ข้อขอไข่นะครับข้อขอไข่ ต่อไปข้อคอควายลองดูข้อคอคอควายต่อนะครับ ข้อคอควายนะครับ ฟังก์ชันของเราคือ y เท่ากับ ln arc cos x นะครับอ่าดังนั้น y prime หรืออนุพันธ์ของ y เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนหลัง ln ใช่ไหมอ่าแล้วก็ diff ตัวที่อยู่หลัง ln นะครับแม้ก็มองว่าตัว arc cos x เนี่ยเป็นตัวไส้แล้วก็ diff ไส้ด้วยนะครับ สูตรตรงนี้ใครลืมไปแล้วเห็นไหมสูตรตรงนี้ทบทวนนิดนึงนะครับ อนุพันธ์ของฟังก์ชัน ln x หรือว่า ln absolute x ก็ได้เหมือนกันนะครับอ่าเหมือนกันนะสองตัวนี้ค่าเท่ากัน เพียงแค่โดเมนมันไม่เท่ากันแค่นั้นเองนะอย่างที่เคยอธิบายไปนะครับ เท่ากันนะ มีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วน x นะครับอ่าถ้าหลัง ln เป็น x ธรรมดา diff ออกมาแล้วก็จะได้เศษหนึ่งส่วน x แต่คราวนี้มันไม่ใช่ x ธรรมดาเห็นไหมมันเป็น arc cos x นะครับดังนั้น diff ออกมาแล้วก็จะได้เศษหนึ่งส่วน arc cos x แล้วก็คูณด้วย diff ไส้เห็นไหมดังนั้นตรงนี้นะครับก็จะมีค่าเศษหนึ่งส่วน arc cos x นะครับ diff ตัวนี้ได้ลบเศษหนึ่งส่วน root หนึ่งลบ x กำลังสองนะครับ เวลาในห้องสอบถ้าเป็นแบบนี้มาถ้าไม่ใส่วงเล็บโดนหักคะแนนเลย ถูกไหมเพราะเพราะเราไม่รู้ว่าตกลงจะเอายังไงจะมาคูณกันหรือจะมาลบกันนะครับดังนั้นตรงนี้ต้องใส่วงเล็บให้เรียบร้อยนะครับนะหลายคนไม่ชอบใส่วงเล็บนะครับ เขียนมาเปลือยๆแบบนั้นก็โดนหักคะแนนนะดังนั้นถ้ามันคูณกันอย่างนี้ diff ออกมาแล้วต้องใส่วงเล็บด้วยนะครับดังนั้นท้ายที่สุดข้อนี้ก็จะได้ลบอ่าลบหนึ่งส่วนด้วย arc cos x คูณด้วย root หนึ่งลบ x กำลังสองนะครับอ่านี่คือข้อคอควายนะและสุดท้ายนะครับข้ององูอ่าข้ององูนะครับ y เท่ากับ arc sin ln x นะครับดังนั้น y prime ก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วน root หนึ่งลบ ln x ทั้งหมดกำลังสองนะครับ แล้วก็ diff ไส้ด้วยนะก็คือ diff ไอตัว ln x ด้วยนะครับ ที่เป็นแบบนี้เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าถ้าเรา diff ตัว arc sin x นะครับ ถ้ามันเป็น x ธรรมดาตรงนี้ ผลลัพธ์ที่ได้จะมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วน root หนึ่งลบ x กำลังสองนะครับอ่าตรงนี้ถ้าเป็น x ธรรมดาก็ตามสูตรตรงๆ แต่คราวนี้หลัง arc sin ตรงนี้มันไม่ใช่ x ธรรมดา มันเป็น ln x นะครับ ดังนั้นเวลา diff ก็ต้อง diff ไส้ด้วยนะ diff ไส้ออกมานะครับอ่าดังนั้นตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ เศษหนึ่งส่วน root หนึ่งลบ ln กำลัง สอง x นะครับผมเขียนแบบนี้แล้วกันตามธรรมเนียมนิยมเนาะ เพราะถ้า ln x กำลังสองเราเขียนแบบนี้ก็ได้นะครับเอาสองมาไว้หลังเอาสองมาไว้ตรงตรง ln นี้นะครับทำได้นะ แล้วก็ diff ln x นะครับได้เศษหนึ่งส่วน x อ่า ดังนั้นท้ายที่สุดนะครับข้ององูคำตอบก็คือเศษหนึ่งส่วน x คูณด้วยหนึ่งลบ ln กำลัง สอง x นะครับ เสร็จเรียบร้อยตัวอย่างที่สามสิบสองนะครับ